สวัสดีครับ จากร้านคุณชายอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนก้าน สวิตช์เปิดไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก ตัวเดิมรถมันไม่มีมานะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ สตาร์ทรถแล้วก็หันพวงมาลัยให้ได้ลักษณะนี้นะครับให้มันมีที่ว่างตรงนี้ คลายน็อต2ตัว มีตัวนี้1ตัว โอเคลงครับ แล้วก็ ตัวนี้อีก1ตัวนะครับ แล้วก็เปิดฝา ข้างบนนี้ออกนะครับ เปิดฝาข้างล่าง ให้มันหลุดลงประมาณนี้นะครับ ใช้ไขควงแบน นะครับ แทงเข้าเดือย ตรงนี้นะครับมันจะมีร่องของมันอยู่ แทงเข้าไป แล้วก็ ดึงออก หลุดออกมาแล้วครับ สังเกตนะครับ ตัวก้านเดิม จะเป็นเดือยดำนะครับ ก้านใหม่ก็ต้องเป็น เดือยดำนะครับ ถ้าถอดมาแล้วเดือยขาวเราต้องเปลี่ยนเดือยนะครับ ไม่งั้นตอนเราเปิดไฟเลี้ยว มันไม่ตีกลับคืนให้นะครับ นี่อันนี้เป็นเดือยดำครับเหมือนกัน วิธีการใส่ก็ ไม่ยากครับ ดันเข้า ให้มันล็อกแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จครับตัวนี้ก็ จะมีตัวเปิดปิดไฟตัดหมอกครับ ระบบตัดหมอกถ้าเดิมรถไม่มีมาต้องเพิ่มรีเลย์นะครับ เพิ่มรีเลย์เข้าไป1ตัว นะครับตัวรีเลย์จะอยู่กล่องฟิวส์ด้านหน้านะครับ เปิดกล่องฟิวส์มาดู รีเลย์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ารถที่ไม่มีตัดหมอกมามันจะว่างไว้ แล้วก็ซื้อรีเลย์ตัวนี้ครับ เอามาเสียบเข้าใช้ งานได้ ฟิวส์ไฟตัดหมอก 15 แอมป์ศูนย์เขาใส่มาให้รอไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนระบบสาย ศูนย์ก็มีมาให้เรียบร้อยครับถ้าเป็นปี 15 16 จะเป็นโคมใหญ่สายจะเป็นสาย H11 นะครับ ถ้าเป็นปี 17 ขึ้นจะเป็น LED ปลั๊กเล็ก ถ้าปี 15 16 จะใส่ไฟ LED ก็ต้องแปลงปลั๊ก นะครับถ้าเป็นปี 17 ถึง 19 ถ้าจะใส่โคมใหญ่ก็ต้องแปลงปลั๊กเหมือนกันครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ